เอาละครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมฟ้าลายสามนะครับผมกำลังจะมาตีบวกโด LP บวกห้ากันนะผมมูลค่า หกพัน เอ็ม หกพัน เอ็ม ครับผมน่าจะโหดกว่า เอ็ก ไอ นะถ้าตีติดนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะผมชนกันห้าทีไม่ใช้แต้มนะ พอแต้มไม่มีครับผม ชนกันห้าทีครั้งที่ห้านะครับผมชนครั้งที่ห้าปุ๊บตีเลย มาผม มาฮะโอ้ยตื่นเต้นไม่ได้ตีบวกนาน หกพัน เอ็ม อีบ้าเอ้ยมันจะเยอะไปไหน เข้าไปฮะ เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่จังหวะที่ชนครั้งที่ห้า ห้าครับผม บวก หกพัน เอ็ม โอ้โห หกพัน เอ็ม รู้จัก โอ้โหรู้จักมือทองไหมเป็นมือทองอ่ะเออโอ้โห ไม่ลงไม่รอ อะไรทั้งสิ้น หรือมันเพราะเพลง มันเพราะเพลงหรือเปล่า ถึงติดนะโอ้โหบวกห้า หกพัน เอ็ม นะครับผมมันมาโอ้ ของจริง สุดยอด ชนห้าทีนะครับผมจังหวะชนครั้งที่ห้าตีนะครับผมโอ้โห หกพัน เอ็ม ไอ้บ้าเอ้ย น่าจะโหดกว่า เอ็ก ไอ ด้วยนะราคาก็สูงกว่านี่นะครับผม สำหรับโรนัน โลโลโลนันโดจะจะโรนันโดเด้เออสุดยอดมากๆโอ้ ใครอยากดูตีสดๆไลฟ์สดๆนะครับผม ถามว่าตีบวกเหรอตีตีตีบวกเนี่ยนะครับ <laughs> ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะใน twitch นะครับผมก็ฝาก follow ด้วยนะครับผม เหนื่อยเลย ผมผมค้างให้เดี๋ยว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 โอ้ค้างชื่อโดก็มาอีกบ้าเลย มาขอบคุณมากครับขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกแชร์ทุกการติดตามเลยนะครับผม จีจีไปนะฮะ เจอกันนะผม